สวัสดีครับ เอฟ ซี ของดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดครับ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลไทรขาวเหมือนกันนะครับ แต่อยู่บ้านพลงามครับอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ต้นนะครับ โอเคครับ อาจารย์มาตรวจดูแปลงเพราะว่าได้ สามสิบ วันแล้วนะครับลำต้นสวยนะครับลำต้นเป็นสีน้ำตาลแต่กิ่งก้าน หก กิ่งก้านนะครับ โอเคครับ ยอดชูนะครับ ได้ฮอร์โมนดีดาวเรืองเรามา สาม วันครั้ง สาม วันครั้งนะครับ และช่วงนี้ฝนตกก็โอเคได้มีน้ำนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่โครงการดาวเรืองรุ่งเรืองในถิ่นกำเนิดนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด เก้า แปด เก้า ห้า ติดต่ออาจารย์สังคมได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่ต้องการดูแปลงมาดูของคุณนิพาพรและก็คุณบรรลุได้นะครับ ที่อำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับ เป็นแปลงที่สองนะครับ หลังจากที่แปลงแรกได้ตัดไป สิบสอง มีดแล้วก็น่าจะพอแล้วนะครับ ก็มาลงแปลงนี้อีก แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นลงลงแปลงที่สามนะครับ หากทำดาวเรืองนะครับ ถ้าเราใส่ใจจริง ๆนะครับ มันก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับ ดูๆแล้วนะครับ ต้นก็สวยนะครับ และแปลงก็สะอาดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนแต่การเอาหญ้าได้ดีมากใช้ระบบสายน้ำหยดคู่ตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับ แต่ตอนนี้มาก็ไม่เปลืองน้ำเท่าไหร่นะฮะยอดเยี่ยมครับ ยอดเยี่ยม ดูแลแปลงได้ดีมากๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการปลูกติดต่อมานะครับ แล้วมาร่วมเป็นเครือข่ายเดียวกัน เรามีต้นกล้าพันธุ์ดีให้นะครับ แล้วก็อาจารย์มีพี่เลี้ยงให้ แล้วก็ไปดูแล แล้วก็มีตลาดรองรับอยู่ตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ